ผู้ชมทางบ้านนะครับมานะครับ ก็มีข้อสงสัยมีข้อถามหลังไมค์มาพอสมควรนะครับ อีกทั้งมีคลิปให้ดูด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยครับสำหรับ GCS บ้าน kru praeng นะครับ คิดว่าหลังจากปีใหม่แล้วนะครับก็คงจะมีอะไรดีขึ้น แล้วก็มีข่าวมากมายนะครับก็การเดินทางการไปไหนก็ตามก็ทุกคนถ้าไม่ระแวดระวังก็จะเกิดเหตุน้อยนะครับ แล้วก็แต่ถ้า ประมาทก็จะเกิดเหตุได้ แล้วก็เป็นสิ่งน่าเศร้าว่าหลังจากปีใหม่แล้ว ก็มีเหตุที่ถูกถามมาว่า เรื่องคดีปล้นเรื่องการจี้ทรัพย์ชิงทรัพย์นั้นก็ iPhone 7 ทุกคนคงทราบดีนะครับ อันนี้อยากจะบอกว่าเราก็วิจารณ์นะเพราะวิจารณ์แล้วก็พูดถึงในกรณีเพราะว่าเราก็อยู่ในสังคมแบบนี้ แล้วก็เราเป็นหน่วยในการสอนวิชาป้องกันตัว ก็อยากจะวิเคราะห์หรือว่าพูดถึงบ้างนะครับ ก็อยากจะบอกว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น อยากให้ทุกคนตระหนักว่าจริง ๆ แล้ว ต้องระวัง ต้องมีสติที่เคยเตือนเสมอ อันดับแรกของ GCS เราคือต้องมีสติ ต้องระแวดระวัง อย่าเผลอเลอนะครับ ไปไหนมาไหนต้องคอยมองคอยสังเกตนะครับ เหมือนนกระแวงภัยแล้วครับ ถ้าเราไปไหนแล้วปล่อยใจลอยๆไงก็โดน โดยที่ไม่รู้ตัวจะโดนรถชนนะครับ โดน ทำร้ายโดยไม่รู้ตัวนะครับเพราะวันนี้ที่เกิดขึ้นคือมีสติ มอง นะครับอย่าออกไปไหนที่อโคจรที่เปลี่ยวอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าไปก็ต้องมีเพื่อนไปนะครับ แล้วของมีค่าก็มีคนโชว์นะครับ แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยถามว่าทำยังไง ในกรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นกรณีของคนร้ายสองคนเนี่ย ถามว่าการต่อสู้นั้นถ้าไม่ฝึกจริงจัง นะฝึกอย่างรูปแบบอย่างชัดเจนหรือว่าจำลองเหตุการณ์อย่างจริงจังมากเนี่ยมันก็อาจได้ผลไม่เต็มที่ แต่ถามว่าถ้าไม่ฝึกเลย ก็สเปะสปะ ถ้าไม่ฝึกเลยมันต่อสู้แบบ ตามสัญชาตญาณในการใช้อาจจะมีการเห็นในทีวีเตะต่อยกอบเข่า muay thai ก็สไตล์ muay thai ไปมันก็ลืมจุดสำคัญ ของเรื่องของสิ่งที่มีที่ อันตรายที่สุด อย่างเนี้ยมีดเราเปรียบเสมือนว่ามีดเนี่ยเป็นสิ่งที่ เปรียบเหมือนอาวุธร้าย แล้วเหมือนเปรียบมันงูเห่ามันที่มันมีพิษร้ายมาก หลักการเราจึงต้องควบคุมให้ได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ถ้าจะต่อสู้ในกรณีนี้ต้องเอาตัวรอดให้ได้ หลบให้ไวหนีให้ไว ถ้าวิ่งได้ให้วิ่งหนีไปเลย ไม่ต้องสู้นะครับ ปัดทิ้งวิ่งหนีไปเลยนะครับ ตอบโต้ไม่ทันก็ให้วิ่งหนี แต่มันมีสองกรณีที่หนีแล้วก็ไม่รอด เมื่อหนีไม่รอดทำยังไง ก็ต้องฝึกตามวิธีที่ ใช้ตามวิธีที่ฝึกมาได้แค่ไหน ก็อยู่ตรงนั้น สติสำคัญ ถ้าสติไม่มีสติน้อย ถึงฝึกมาตกใจจนคุมสติไม่อยู่ มันก็ต้องพลาดอยู่ดี นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีสติด้วยนะครับ ไม่ใช่วิธีเดียวกัน จะใช้ได้ทุกคนเต็มร้อยเหมือนกัน อาจจะต่างกันนะครับแต่ละเหตุการณ์เพราะฉะนั้นจุดนั้นเป็นจุดที่ตัดสินใจในความเป็นอยู่เป็นไปของเราแต่ถ้าไม่ฝึกซะเลยโอกาสรอดยากโอกาสที่จะถ้าเขาจะเอาชีวิตเรานะครับ ถ้าเป็นไปได้ยอมยินดียงให้นั่นคือเราสติก็ดีเหมือนกันบางคนตกใจจนตื่นเต้นจนยอมไม่ได้แต่มันหวงนี่จิตมันสั่งให้สู้ให้ดิ้นทุกอย่างต้องเอาตัวรอดให้ได้เพื่อเอาของนั้นคืน มันเป็นสติที่แวบเดียวซึ่งมันพูดยากในจุดนั้น คนอื่นจะพูดยังไงก็ตามเขาเองจะรู้ว่าทำยังไง แต่ถ้าคนมีสติ มีการฝึกฝนมาถึงตกใจ มันจะออกในรูปแบบของการตกใจที่เป็นวิชาการ มันก็จะปลอดภัยขึ้นนะครับตรงนี้สำคัญมากมันวิธีการเนี้ย ถ้าฝึกดีกว่าไม่ฝึกถ้าฝึกแล้วมีสติมากขึ้นยิ่งดีกว่าฝึกเฉยๆ ฝึกมากขึ้นจนชำนาญก็สติจะตามมามากขึ้นอีกแล้วยิ่งมีทักษะจำลองมากขึ้นเหตุการณ์มากขึ้น รู้จักกลยุทธ์ที่ใช้กับเหตุการณ์เหล่านี้มากขึ้นอย่างไรก็ตามคุณจะมีโอกาสรอดมากขึ้นและเจ็บน้อยลงครับตรงนี้ครับ ครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นกับน้องนะครับเราไม่รู้ว่าตอนแรกมันเป็นอะไรตอนแรกมันเกิดเหตุการณ์ไม่รู้เพราะมันแต่ขาเห็นแต่ขาไว้ไปการเกิดเหตุตรงนั้นเราไม่เห็นก็จำลองว่าถ้าเป็นไม่ได้นะครับ ถ้าไปที่ที่เปลี่ยวก็ระวังตัวนะครับคอยมองด้วยใครผ่านมาใครจอดรถใกล้ต้องคอยแล้วจะวิ่งหนีก็วิ่งไปเลยไม่ต้องอยู่นะครับรู้ว่าไม่ย่อมมาปรากฏแต่เมื่อไรก็ตามที่เกิดเขาแย่งจากมือไปแล้วหรือเขา กระชากไปแล้วหรือเขาขู่ตรงนั้นมีสองคนมายอมก่อนครับอย่าสู้ดีกว่า ไม่จำเป็นต้องสู้นะครับ เมื่อไหร่ก็หาได้ไอโฟนตัวนี้ถ้าไม่ตายก่อนเพราะนั้น แม้แต่มือเปล่าก็ตามไม่ต้องมีอาวุธเราก็ไม่ควรสู้เว้นแต่เราเนี่ย เราเป็นนักมวยหรือนักต่อสู้ที่คิดว่าถือดีอ่ะอันนั้นจะพลาดได้หรือไม่พลาดแต่ต้องเสี่ยงเอา อาจจะมีการสู้แต่คนทั่วไปเนี่ย ถ้าเจอเหตุการณ์ยอมเลยนะครับแล้วอาจจะมีการแบบเอาเลยครับพี่ผมไม่แจ้งความหรอกผมไม่ เอาเรื่องหรอกถ้าผมบอกว่าเอาไปเดี๋ยวโดนแจ้งความมันจะเกิดโมโหอาจจะฆ่าปิดปากได้นะครับแต่ธรรมชาติของคนบางคนเป็นกรณีที่ว่ามันกระตุกมันตกใจ สภาพการตอนนั้นไม่มีใครจะรู้อารมณ์เขานอกจากตัวเขาเองว่าจะเป็นยังไงใช่ไหมเพราะ อยู่ๆคนกระชากเนี่ยอาจจะตกใจไม่ยอมไม่ยอมเนี่ยก็เป็นไปได้ ไอ้ไม่ยอมตรงนี้มันจะเกิดการยื้อ จุดกันแล้วก็มีการตะลุมบอลขึ้นมานะครับแต่ถ้าเราเป็น เราดึงหลุดธรรมดาไม่เป็นไม่หลุดหรอกไม่หลุดหลุดยากแต่ถ้าเป็นแค่บิดก็ไงก็ต้องหลุดนะแค่ควงศอกมันใหญ่กว่ามันเนี่ยมึงเนี่ยกดเนี่ยไงก็หลุดนะหลุดเนี่ยแล้ววิ่งหนีซะไม่อยู่แล้วเพราะอีกคนไม่รู้จะซ้ำหรือเปล่าหรือมีอาวุธหรือไม่ ตอนแรกก็ไม่ชักแต่ฟังเขาชักแล้วก็เช่นกันจับชักนี่ไปแล้วเนี่ยจับปั๊บเนี่ยถ้าตกใจจะปุ๊บวิ่งแล้วแทงไม่ทันแล้วไม่ทันอยู่แล้ววิ่งเลย ให้เร็วที่สุดนะครับแต่ถ้าจำเป็นแล้วเกิดจับแล้ว วิธีการแก้นี่มีหลายอย่างการจับประกบก็ลงได้นะครับลงได้หมดนะครับตบทิ้งสวนก็ได้ชกได้หมดเนี้ยได้หมดเลยอาจจะไม่ทันแทงมาจับจี้ปั๊บจะตบชกเลยก็ร่วงเหมือนกันหมัดมีดตรงนี้มันจะหายไปแล้วนะพอจับปั๊บแล้วจี้มาตรงเนี้ยเอาไปแทงชกกันแล้วชกก็วิ่งไปเลยก็ไม่ต้องอยู่หรือพอจับปั๊บเนี่ยมีดไปทำมาก็ปั๊บพันขีดบังบล็อกไปแล้วใส่ไปแล้ววิ่งเลยก็ได้เหมือนกันคนมาตกใจก็หลุดได้นะหลุดได้แต่ ถ้าคนไม่ตกใจอ่ะมันก็จะเฮ้ยพอจี้ปั๊บ ต้องเฮ้ยคิดละสติมีไม่ได้พี่เอาไปเลยยอมอันนี้ถูกต้อง มีดจ่ออยู่แล้วอ่ะใช่ไหมครับอันนี้สำคัญสุดนะครับที่ไม่ใช่พอแย่งไปอันนี้ปั๊บคว้าคอเขาเขาโชกแทงก็เข่าอยู่เลยมือยังห่วงว่าคนอยู่เนี่ยคือเป็นปฏิกิริยาของคนตกใจ หวงของโดยแวบแรกวินาทีเดียวเนี่ยตายได้เร็วมาก ปัญหาบอกเพราะนั้น GCS คือสอนว่ามันคืองู ตัวนี้ลายมากพอจับมือด้วยไม่เป็นไรถ้าฝึกมาเห็นไหมเขาแทงมาก็ไปก่อนแล้ว คืออย่างน้อยกันก่อนนะครับนี่กันแบบแม่นก็ว่าวิธีการไม่ใช่การที่ข้อมือนะครับ ต้องแม่นตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ถ้าแม่นกว่าทีก็ได้เพราะที่แม่นเพราะมันแทงแม่น เรากันตัวเราฝึกแล้วได้ต้องฝึกนะครับถ้าไม่ฝึกก็แน่นอนว่าบล็อกก็ได้นะแต่มันจะเข้านี่ชก หลีกมานี่ถ้าไม่เป็นเห็นไหมวิธีการ นะถ้าเป็นงี้อาจจะบล็อกก็ระวังมันยาวเลยละ อันตรายมากเนี่ยถ้าผลักเนี่ยยังพ้นมากกว่าเห็นไหมยังมากกว่าอันเนี้ยเขาเป็นเนี่ยถ้าเรารู้สติเราฝึกมาไม่ยากเลยปั๊บคุมเอาละลงแล้วนะพี่เกียรติ เราควบคุมได้แล้วอันเนี้ย จัดการก่อนมีดตรงนี้เคลื่อนไหวไม่ได้ให้ได้ก่อน นะครับ คือน้อยที่โดนจับแล้วเนี่ยนะครับ แทงมาเนี่ยเราซวยแล้วเห็นไหม ถ้าเราเป็นมันได้หมดยุบตัวปั๊บมันก็ไม่ได้มันติดอยู่แล้วเนี่ยติดเนี่ยเราเสร็จแล้วเนี่ยปุ๊บลงก็ต้องลงเราก็ต้องมาอัดเลย นี่ก็ได้นะครับนี่วันนั้นไม่ใช่น้องเขาแรกพอจับเสร็จอันนี้ก็สู้ยังไม่แทงไม่สู้นะมันปั๊บสู้เสร็จแล้วก็สู้เขาอ่ะเขาก็หนึ่งทีเอาสองทีอย่างเงี้ยไปพลาดตรงนี้ไง คือเวลาเขาจับปั๊บเราคว้าก่อนเลยก็ได้ ทำไมต้องไปให้เขาแทงก่อน พอรู้ที่เอาแน่นอนแล้วไม่ทันแทงเขาจี้มาที่เราที่ทำไม่แทงเขาหยอกเราคว้าก่อนเลยอย่างเงี้ยเนี่ยได้เลยได้เปรียบแน่นอนหนึ่งฟ้าตกใจดึงมาดิไม่ดึงเราเดินหาเลยเดินเข้าหาเนี่ยมันเสร็จเราอยู่แล้วเพราะว่าหลักการหักของเราคือหักก็ลงเกี้ยวเลยไม่ไหวมันตาย เกี้ยวไปเลยตามเนี้ยได้หมด ต้องฝึกมานะครับทีนี้ลูกนี้มันรอดง่ายแล้วแต่ตอนนั้นพอมันแลกกันแล้ววงมันแทงแล้วปุ๊บออกมานี่เสื้อหลุดพอดี ลูกตายกับลูกนี้น่ากลัวตัวเสื้อหลุดมา อ่ะพอเสื้อหลุดมา เนี่ยเอาเหมือนจริงเลยเนี่ย เสื้อหลุดมามันขาแข็งที่เลยวันนี้น่ะจับมือจับคนอยู่แล้วจับเสื้อก็อยู่จับไม่อยู่เนี่ยจับได้กันคู่เนี่ยเขาก็เนี่ยยังชกก็อยู่บ้างวันนั้นชกอาจจะชกอันนี้แทงอยู่อีกเลยนี่มันแค่คอช่องว่างพอดีนะ คนนี้ถ้าผู้ร้ายจริงมันแค่ตวัดแขนลงก็เสร็จแล้ว หลุดแล้ววิ่งไปเลยหรือว่ามันต้องฆ่าก็ได้เพราะมันจะตายโดนสองแผลแล้ว เพราะหลักการเราใช้อย่างเงี้ยมันจับทำไม นะเขาแทงไม่ได้หรอกกูไม่เอาแล้วจับฟ้าเลยเห็นไหม ฟ้าลงเลย ต้องแบบนี้ต้องเอาให้อยู่นะครับ เพราะเมื่อไหร่ก็ตามเสื้อมันอยู่กับเราเนี่ยแล้วก็บล็อกแขนแล้วนะบล็อกแขนแต่แขนนี่อิสระตรงนี้อยู่ เราก็คว้าเลยคว้าจับนี่ดีกว่าเพราะถ้าเราจะจับสองมือก็ได้อย่างเงี้ยคว้าเลย ไอโฟนหลุดขึ้นมาเลยก็ได้หรืออยู่มือคว้าทั้งคู่เลยประกบไว้แล้วปิดแยกไปยังไงก็ยังช่วยได้อยู่ใช่ไหม แต่ถ้าเรียนมาไม่ใช่แล้ว พอนี้ปั๊บหลุดมาเราไม่ไว้เลยปั๊บเราบล็อกจับ อย่างเงี้ยเราได้เปรียบแล้ว ไม่ต้องไม่ทันแย่งมีดแต่มีดมันทำอะไรไม่ได้ของเราเห็นไหมลงทันทีเลยเงี้ยลง เรากดอัดแล้วนะเราก็จามเลยเดียวอย่างเงี้ยได้ประโยชน์ นะวิธีอย่างว่า นั่นคือมีหลากหลายในการใช้มุมเหล่านี้นะครับการต่อสู้เพราะนั้น ไม่ใช่เราจะเก่งที่สุด แต่เป็นทางเลือกที่ควรฝึกฝน แล้วเอาตัวรอดได้แล้วก็มีหลายหลักการในการใช้ นะครับนี่คือผู้ร้ายแทงจริงๆไม่ใช่ว่ามายับยับเนี่ยยับคนละเรื่องนะเขาหนีตบทิ้งเตะสวนได้หมดวิ่งหนีได้ดูเพราะเขาจี้ปั๊บเราวิ่งหนี จบมันอยู่ไกลแต่ดังฟ้ามันอยู่เนี่ยมันแทงแล้วอ่ะแล้วไม่ได้แทงแหลมมันแทงจมๆเขาต้องการทันที่เขาแม่นเราแม่นเขาบนเขาบน เราบล็อก เราอัดเข่าเราล็อกเนี่ยแขนสไตล์เราควบคุมความจับ ไม่ควบคุมแล้วปล่อยเฉยๆว่าปัดไม่ได้ เราจับทันทีเราจับเราบังคับทันทีทุกอย่างเราบังคับควบคุมหมดเลยไม่ไว้ นะครับจะหักหลังอัดมันอยู่ที่เราแล้ว มันมีหลากหลายต้องเรียนรู้เป็นขั้นเป็นตอนนั้นแนะนำให้ฝึกนะครับดีกว่าไม่ฝึกมีมากดีกว่ามีน้อย นะครับหลักการแต่ละอย่างแต่ละครูเขาก็จะรู้ไปว่าทำไงนะครับ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องนะครับ ก็มี หลายกรณีหลายเหตุการณ์หลายมุมหลายแง่ที่ต้องวิเคราะห์ต้องคิดต้องเล่นเพราะนั้น คนที่จะฝึกตรงนี้ให้ชัดเจนก็ต้องพยายามจำลองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้มากที่สุดให้เหมือนจริงที่สุดนะครับ แล้วก็ใช้แรงใช้กำลังให้มันใกล้เคียงที่สุดนะครับ แล้วฝึกไว้ให้ชำนาญ ถึงจะได้ผลนะครับ ซ้ำๆด้วยต้องซ้ำๆด้วยแล้วจากก็หาแล้วถ้าไม่เข้าใจวิธีฝึกเนี่ยไม่ควรฝึกเองด้วยซ้ำกับมีดฝึกกับผู้รู้ทั้งหลายครูทั้งหลายผู้ชำนาญการที่คุณเห็นแล้วว่าคุณพอใจถูกต้องนะครับ แล้วก็วิธีการไปแล้วคุณเข้าใจทำได้นะครับ หาความรู้หาจากครูท่านแต่ละที่นะครับ แต่ถ้าสนใจวิธีของ GCS บ้านเราก็เชิญติดตามเชิญมาฝึกกับเราได้ที่สถาบันเรานะครับ ที่ต้นสุริยะนิวกับที่ปอมาเช่นะครับตรงนี้นะครับ และถ้าเห็น คลิปนี้อุทาหรณ์นี้เป็นประโยชน์ต่อท่านต่อบุตรหลานท่านต่อเพื่อนท่านนะครับ ก็กรุณากดติดตามนะครับ ช่อง GCS บ้านเราครับ ขอบคุณครับ